เคยสงสัยกันไหมครับว่า ข้อมูลมหาศาลที่เรามีอยู่ทุกวันนี้เนี่ย สรุปแล้วมันเป็นทรัพย์สินที่มีค่า หรือว่าเป็นภาระที่นับวันก็ยิ่งจัดการยากขึ้นกันแน่ โอ้โห นี่เป็นคำถามใหญ่เลยนะ ที่ทุกองค์กรในยุคนี้ต้องตอบให้ได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงแก่นของปัญหานี้กันครับ เอาละครับ ในส่วนแรกเนี่ยเรามาเริ่มกันที่จุดที่เบสิกที่สุดกันก่อนเลย นั่นก็คือความเสี่ยงต่างๆ ของโลกดิจิทัลที่แบบไม่มีการจัดการที่ดีพอ แล้วก็ความจำเป็นแบบเร่งด่วนสุดๆ ในการสร้างสิ่งที่เรียกว่าพื้นที่ปลอดภัยให้กับข้อมูลและการสื่อสารทั้งหมดของเรา และไอ้คำว่าพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยนะ มันไม่ได้หมายถึงแค่ที่เก็บไฟล์เฉยๆนะครับ แต่มันคือการสร้างเหมือนเป็นศูนย์กลางการทำงานร่วมกันทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะคุยงาน ส่งต่องาน หรือดาวน์โหลดข้อมูลสำคัญสำคัญ คือทุกอย่างเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นในพื้นที่ที่เราควบคุมได้ และเชื่อใจได้จริง ๆ ทีนี้ภัยคุกคามเนี่ยมันมีอยู่ 2 แบบหลักๆ เลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือภัยที่มาจากข้างนอก พวกไวรัสมัลแวร์อะไรพวกนี้ที่แบบจ้องจะเข้ามาทำลายระบบของเราตลอดเวลา แต่อีกภัยหนึ่งเนี่ยสิ น่ากลัวไม่แพ้กันเลย คือมันมาจากข้างในเอง นั่นก็คือข้อมูลที่มันกระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบ ไอ้ตัวนี้แหละที่ทำให้เราทำงานช้าลง หาอะไรก็ไม่เจอสักที พอเราเห็นภาพความเสี่ยงกันชัดแล้ว ในส่วนที่ 2 นี้เราจะมาสลับมุมมองกันบ้างครับ เราจะมาดูกันว่า แล้วเป้าหมายหรือว่าทางออกในอุดมคติเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง ซึ่งก็คือการสร้างระบบที่เป็นระเบียบขึ้นมา เพื่อวางรากฐานที่แข็งแกร่งจริง ๆ ให้กับอนาคต นี่แหละครับ เป้าหมายสูงสุดของเรา ก็คือระบบสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน พูดง่าย ๆ เลยนะ มันคือระบบที่ข้อมูลไม่ได้ถูกเก็บทิ้งไว้เฉยๆ แต่มันต้องถูกจัดให้เป็นระเบียบ ต้องอัปเดตอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญที่สุดเลย คือต้องมีคุณภาพสูงพอที่จะเอาไปใช้งาน เอาไปต่อยอดได้จริง ๆ เพราะว่าข้อมูลที่ไม่มีคุณภาพเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรจากขยะดิจิทัลเลยครับ แล้วคำถามคือ เราจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไง จริง ๆ มันมีเสาหลักอยู่ 2 ต้นง่าย ๆ แค่นั้นเลยครับ 1. คือต้องเริ่มจากการจัดเก็บข้อมูลให้เป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนเลย และ 2. ก็คือต้องคอยดูแลให้ข้อมูลนั้นน่ะ มันอัปเดตเป็นปัจจุบันและมีคุณภาพอยู่เสมอ 2 อย่างนี้แหละคือหัวใจของมันเลย เอาละครับ พอพูดถึงการจัดระเบียบปุ๊บ หลายคนคงคิดในใจทันทีเลยว่า โอ้โห งานเพิ่มแน่ ๆ เหนื่อยอีกแล้ว ในส่วนที่ 3 นี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันแบบตรงๆ เลยครับว่า ภาระที่เพิ่มขึ้นในช่วงแรกเนี่ย มันคือการลงทุน และเป็นความพยายามที่จำเป็นมากๆ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยนะ คือเราต้องยอมรับความจริงข้อนี้กันก่อน ว่าในช่วงแรกของการจัดระเบียบเนี่ย มันต้องมีภาระเพิ่มขึ้นก่อนแน่นอน 100%เลยครับ แต่นี่ไม่ใช่สัญญาณที่ไม่ดีนะ ไม่ใช่ว่าเราล้มเหลว ไม่เลย มันเป็นส่วนหนึ่งที่เลี่ยงไม่ได้ของกระบวนการเปลี่ยนแปลงครับ ภาพนี้สรุปทุกอย่างได้ดีมากๆ ครับ ภาระงานที่เพิ่มขึ้นมาในระยะสั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการจัดระเบียบ การอัปเดตข้อมูล มันคือการลงทุนเพื่อแลกกับผลตอบแทนที่แบบ โอ้โห มหาศาลในระยะยาวเลยนะ ทั้งเรื่องประสิทธิภาพ ความปลอดภัย แล้วก็โอกาสในการเติบโตในอนาคตด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนมุมมองกันใหม่เลยครับว่าไอ้งานที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่อุปสรรคเลยนะ แต่มันคือการวางรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุด เพื่อความสำเร็จที่จะตามมาในอนาคต หลังจากที่เรายอมเหนื่อยลงทุนลงแรงไปแล้ว ก็มาถึงส่วนที่น่าจะตื่นเต้นที่สุดแล้วครับ นั่นก็คือผลตอบแทน ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูกันว่า ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ภายใน 1 ปีเนี่ย หน้าตาเป็นยังไง แล้วทำไมมันถึงเป็นผลลัพธ์ที่แน่นอนด้วย ตัวเลข 1 ปีนี่สำคัญมากๆ นะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆ แต่มันคือกรอบเวลาที่ชัดเจน เป็นรูปธรรม จับต้องได้ ที่เราจะเริ่มเห็นผลตอบแทนจากการลงทุนของเราแบบจะๆ เลย และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือคำว่าอย่างแน่นอนครับ นี่ไม่ใช่การคาดเดานะ แต่มันคือเป้าหมายที่ชัดเจนเลยว่า ภาระงานโดยรวมทั้งหมดเนี่ย จะต้องลดลงอย่างเห็นได้ชัดภายใน 1 ปีข้างหน้า โอ้โห กราฟนี้คือเห็นภาพชัดสุดๆ เลยครับ ดูสิครับ ภาระงานที่มันสูงปรี๊ดในวันนี้ พอผ่านไป 1 ปี มันลดฮวบลงมาเลย ซึ่งไอ้ที่ลดลงมาเนี่ย มันก็เป็นผลโดยตรงมาจากการที่เรายอมเหนื่อย ยอมลงทุนจัดระเบียบระบบของเราในช่วงแรกนั่นเองครับ ถ้างั้นเรามาทบทวนเส้นทางทั้งหมดกันอีกทีนะครับ ก็คือเริ่มจากการยอมรับความเสี่ยงที่มีอยู่ก่อน จากนั้นก็กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนในการสร้างระบบที่เป็นระเบียบ แล้วก็ยอมรับภาระงานในช่วงแรกให้เป็นการลงทุน และสุดท้ายคือรอรับผลตอบแทนที่แน่นอนในอนาคตอันใกล้นี้ และสุดท้ายนี้ครับ คำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้กลับไปคิดกันก็คือ ความพยายามที่ทุ่มเทลงไปในวันนี้ มันเพียงพอที่จะสร้างอนาคตที่มั่นคงสำหรับองค์กรในวันพรุ่งนี้แล้วหรือยัง